กาศพี่น้องจับหนังสือโบราณพี่น้อง พี่น้องหนังสือโบราณนี่ตรงนี้เป็นหนังสือที่ ถ้าเป็นทำคนธรรมดาเขาก็อ่านบ่ออกพี่น้องเพราะมันเป็นหนังสือ
ท
ธรรมเนาะจ้ะ นี่พี่น้องเป็นแบบนี้หนังสือล้านนา ปีปีปีหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่งพี่น้องที่เพิ่นสิเอามาแห่เนาะแห่รอบรอบวัด
สี่เพลงลาว
อืมเดือนสี่พี่น้องเพิ่นจะมีงานจัดงานแห่คัมภีร์พี่น้องนี่ อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเรื่องบรรยากาศนี่
เงินเอาขาตู้
ข้างในพี่น้องนี่นี่คือเป็นข้างในของ หอไตรปิฎกพี่น้อง
ปีหลังอะไรเขาลุงเรียม
ปีนาปีนาเขาลูกปีนาเขา
เออมามา เออมาหนบเด้อหนบเด้อ
อ่ะหนบเด้อหันหลังมาลูกหันหลังเด้อกราบลูกเด้อกราบสวยๆลูกเด้อ
พระคารวะเด้อ
ปฏิภาคคารวะได้ลูกวันนี้อ่ะ
แล้วพ่อใหญ่ช่วยป้อนให้
อ่ะเฮ็ดได้ลูกได้เฮ็ดดี
กันเด้อ กาเยนวจานวเจตัสวา พุทเทอุกมังมะกตังมะยะยังพุทโธปฏิคันหันตุอาจารย์ตังตะลันตะเลสังวริตุงพุทเท กาเยนวจานวเจตัสวาธัมเมอุกมังมะกตังมะยะยังธัมโมปฏิคันหันตุอาจารย์ตังตะลันตะเลสังวริตุงธัมเม กาเยนวจานวเจตัสวาสังเคอุปมังมะกตังมะยะยังสังโฆปฏิคันนันตุอาจารย์ตังตะลันตะเลสังวริตุงวสังเค อ่านี่แหละลูกและบ้านหวานในสวนนี่แหละแมวคงกรรมการในนี่ได้บ่ดานเอ้ย
ปึงในกรรมการ
เออลูกหลานนี่แล้ว
พัฒนาบ้านเมือง
พ่อแต่ลูกหลาน
ต้นต่อ
เข้ามาได้แต่ก่อนได้มาบะประเด็นได้เข้ามาแล้วได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาลูกหลานกับลืมทราบประมาณคุณ ลูกหลานก็ได้มีต้นกระผึกต้นหนึ่งหมักไม้เก้าอย่างมีขันหามีปัจจัย เข้ามาถวายขอถ่ายรักคำพาหรือว่า
เด้อพี่น้องเออเด้อพี่น้องความสวยงามของวัด อันนี้คือข้างในพี่น้อง เป็นคัมภีร์พี่น้องคัมภีร์โบราณ
ความมุ่งมั่นปรารถนา
แจ้งตาใสเด้อว่าทาน
ขอให้มีโชคมีลาภเด้อปู่หายเจ็บหายปวด หายพยาธิโรคา
ได้พอทานเด้อมีผู้สุขผู้ดึงได้คำแม่ผู้บ่แจ้งตาบ่ใส่
ปกปักรักษาลูกหลานเมื่อแล้วก็ขอให้พวกลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปลอดภัยอยู่ผู้ทุกคนแล้วก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อบ่ได้เด้อสาธุ
เด้อจะความพี
อยู่ใกล้อยู่ใกล้ก็ให้ร่ำรวย
ร่ำรวยถือสุขภาพร่างกายขึ้นเลยนี่
เมื่อก็ให้
นี่พี่น้องเป็นคัมภีร์แบบนี้พี่น้องนี่หนังสือจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ ถ้าแม่น้องราก็มืดตึ๊บอ่านบ่ออกพุ่นละพี่น้องนี่
โอ้ย
หนังสือดิ
เชียงใหม่เชียงรายบอกเพิ่น
พุ่นน่ะเพิ่นอยู่มาจากเชียงใหม่เชียงรายพุ่นน้องนี่
หนังสือลานหน้านี่
โอ้โหแบบของเก่าๆพี่น้องแบบนี้
นี่ถ้าขนมอ่านบ่ได้ดอกอันนี้นะ หนังสืออันนี้
หนังสือปนี่มาจากคาวาคาวาเสื้อซ้ายก็มาจากเชียงใหม่เชียงรายเนาะจ้ะเนาะ
บ่แล้วเล่าเฮาพี่ละ
อืม
ไป
อ่า
อืม นี่พี่น้องเป็นแบบนี้เป็นกล่องนี่
ลาวเฮานะอันหนังสือล้านนาได้เขาเจ้าเอิ้นแปลว่าอยู่ประเทศไทยกับมันอยู่ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายหนังสืออันเดียวกัน
วันที่สอง
อืม
เออมุกดาหารเนี่ยอันนี้แถวนี้ฮะโอ้ยมันหนังสือต่างดอกแถวนี้หนังสือไทยอยู่แล้วนี่
วัน วันที่สอง วันที่สอง
ของแนว
เป็นแบบนี้เลยพี่น้องนะ
วัน
เพิ่นสิเป็นกล่องเป็นนี่
เหยียดเหยียดแข้งเด้อทะลึนเด้ออย่าเหยียดแข้ง
โอ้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 
ครับเรียบร้อยเขาชูเมื่อที่
เด็กน้อยเพิ่นบ่นี่เพิ่นจะถือซาเด็กน้อยเด้อปู่เอ้ย
ถือซาดอกถือซาหาหนักเด็กน้อยเขาอยู่เมื่อที่
นี่เพิ่นก็เป็นกล่องเฮ็ดเป็นกล่องบ่นี่พี่น้องหรือเป็นตลับแบบนี้นี่
เออ
พุ่นนะ
มันเป็นแต่รับและเป็นหมัดได้เป็นหมัด
เป็นหมัดเด้เนาะนี่ป้าพี่น้อง
เออก็ได้มันเป็นชายย่อซ้ายมันขึ้นได้
พุ่นนะ
หน้าขาย
นั่น
นี่
นี่แล้วเพิ่นไป
นั่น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 
นี่
เทศไปเพียงกับอันนี้แหละ
เป็นแบบนี้พี่น้องเวลาเพิ่นไปเทศไปหยังเพิ่นสิถือแบบนี้ไปเลยนี่
อืม คันว่าเขาเอิ้นปึ้งเป็นตับหั่นนะ
เนาะถ้าเป็นเฮาก็เป็นสมุดเนาะเป็นสมุด
เอ
มุดหนึ่งนี่เรื่องหนึ่งกับว่านิทานกับนิทานหนึ่งเรื่องหนึ่ง
เรียนพี่น้องนี่ เออ แม่นแม่นนี่เพิ่นจะเป็นแบบนี้พี่น้องนะ
เออ เป็นเรื่องคือว่าสมมุติว่าแป้งอ่อนบ่นั่งแป้ง
อืม
นั่นน่ะ
อ่อนแม่นเรื่องหนึ่งแหละ
อืม
ก็ก็นี่เด้ๆๆๆเรื่อง
นี่นี่
อืม
นางแตงอ่อนหก
อ๋อมันจะเป็นเรื่องเรื่อง
มันก็มี
ผูกหก
เพิ่นจะเขียนไว้บนบน
เพิ่นเขียนไว้
วันที่สิบห้าเดือนสองปีสองพัน
เพิ่นจะเขียนไว้พี่น้องนี่เออเป็นเรื่องว่าเรื่องอีหยังอีหยังเลยนี่พี่น้อง
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องแต่ละแต่ละผูกละมัดนั่นมันนี่แม่นเบิด
อืม นี่พี่น้องเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ เป็นแบบนี้เลยเพิ่นสิเก็บเก็บไว้แบบนี้พี่น้องนี่ มันเป็นอันมันเป็นใบอีหยังเนาะ
ใบลาน
ใบลานบ่จ้ะนี่พี่น้องนี่
เออ
ใบลานเพิ่นเขียน
เป็นแบบนี้เลยนี่
ใบลานเบิ่งไทยได้อึดเพียงลูกหลาน
สมัยตะกี้เพิ่นเข้าโรงเรียนเลยเพิ่นเขียนใช้ใบลานนี่
เออมันบ่มีเจี้ยบ่มีปึ้งเด้บ่มี
เพิ่นบ่มีจิมีเพียแล้วเพิ่นเขียนใช้
อืม
บิ๊กบ่มีซอดอกตะกี้
ใบลานตะกี้
เขียนใส่ใบลาน
เพิ่นเฮียนเฮียนก็แบบว่าเฮียนเป็น เป็นนิทานเนาะเป็นเรื่อง
เอ อตะกี้มันบ่เป็นแนวนี้
นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่าตัวหนังสืออีหยังนี่เบิ่งเอานี่
มันเป็นตัวคอม
โอ้ตัวตัวทำแท้
มันเป็นตัวคอมตัวถ้ำพี่น้องเอ้ยนี่
บ่แม่นได้ตัวคอมตัว
ทำ ตัว
ตัว
ทำตัวทำ
พม่าเขมรได้ตัวเขมรได้ตัวคอม
อืม
พูนอยู่เทิงมันบ่มีมันมีตัวทำเฮานี่แหละ
อืม
ตัวทำ
เออตัวเขมรจะคล้ายๆคือกันมาแล้ว
ดูสิ
เนาะจะคล้ายๆกันพี่น้องแต่ว่าเฮายังเฮาก็อ่านบ่ออกแม่นแม่น
คล้ายๆกันแต่ว่าหางเขายาว ตัวหนังสือเขาหางเขายาวนี่แท้ไหน
นี่เพิ่นสิเพิ่นสิไว้เป็นกล่องแบบนี้พี่น้องนี่
เออคอยก็อยากให้จันพงษ์มาลงมาอยู่จักหมัดเขาก็ถามอยู่เขาก็อยากเบิ่งว่าเออตัวเขมรเป็นอะไร
นี่ เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนะ
อันเดียวอ่านเนาะ
เขา เขาบ่
เป็นตู้มีอยู่
อ่านได้
เข้าใจแปลว่ามันเป็นแบบที่ลาวเฮากับไทยนี่ไปเอาศาสนานี่อยู่กันในเขมรนี่เขมรนี่เอามาก่อนหมู่
สามตู้เด้อพี่น้องเด้อนะ อืม อืม จ้า
เขาไปเอาอยู่อินเดียโลกเขมรนั่น
จ้า
และลาวเฮานี่ไทยนี่ไปเอาต่อเขานี่
อืม
เอาศาสนาพุทธ
ต่อต่อกันเนาะต่อต่อกันอืม
เออ
เนาะพี่น้อง
มันเป็นแบบนั้น
ประวัติเป็นมามันก็เป็นแบบนี้พี่น้อง
ต้องเดี่ยมกับแพงเนาะมึงระวังนะมึง
ไปเฮาไปไปรอบสามรอบปะลูกปะ
เออมึงมึงมึงอย่าไป
ไป ไป
มึงอย่าไป
คือเป็นประตูประตูใหม่อะ
ไปลองบังดูไปเรียกดู
อะย่างย่างให้เขาสามรอบเด้อลูกเด้อ
เรียบเรียบเรียบไป เรียบไป
พอได้ขึ้นมาต้องย่างให้ไม่ได้สามรอบพี่น้องย่างวนไปลูกไป
ธรรมดาเรียบไปกินไปเรียบไป
ไป
ยกมือยกมือขึ้นยกมือขึ้นนี่ดะ
ไป ไปลูกไปไปอ้วนเดินเดิน
ยกมือนี่
นี่พี่น้องทางย่างพี่น้องมันมี
ยกมือยกมือยกมือ
มันมีทางย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่ทางย่างแคบๆพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างอ่ะไม่น้อยย่าง อันนี้คือเป็นหน้าต่างพี่น้องนี่ทาง
อะไรอะไรบ่บ่ได้กันเก้าแล้ว
แบ่งออกทางนี้ทางนี้พี่น้องนี่แบบนี้เลย
หงายหนังก็ก่อนก็บอกมัน
นี่อันนี้คือบรรยากาศ
โอ้ย
บรรยากาศข้างบนพี่น้องตอนนี้แม่น้องได้อยู่ข้างบนพี่น้องนี่ นี่คือบรรยากาศข้างบนพี่น้องข้างบนหอไตรปิฎกเด้อพี่น้อง น้องดาก็มีได้โอกาสมื้อนี้มาเอาหนึ่งรอบ
เออไปหนึ่งรอบ
ผู้ใดมาต้องให้ได้สามรอบพี่น้องเข้ามาที่นี่นี่มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้พี่น้องเข้าไปแบบนี้พี่น้องมันก็เป็นหน้าต่างแบบนี้
รอบหนึ่งไป ไป ไปให้ได้สองรอบให้ได้สามรอบ
ให้มันได้สามรอบพี่น้องต้องวนให้มันได้สามรอบพี่น้องนี่ บรรยากาศข้างหน้าจะเป็นแบบนี้พี่น้องนะ ไปไปให้มันได้สามรอบลูกเด้อ ทุกทุกบ้านจะเป็นหน้าต่างพี่น้องเป็นหน้าต่างใหม่แบบนี้พี่น้อง เราต้องย่างวนให้มันได้สามรอบพี่น้องขึ้นมานี่นี่ สามรอบเราก็ขอพรเอาว่าเราอยากได้ หยังอยากได้โชคอยากได้อยากให้หายเจ็บหายป่วยก็มาเฮ็ดเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อแต่บ้านน้องแมงดาจะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่แมงดาก็เจ็บขากับยางทำไม่ได้สามรอบพี่น้องเนี่ย เอาคือเฮ็ดเฮ็ดตัดปอดจ้ะบ่นี่ เมื่อไรบ่เพื่อนคอย
ไผ
เพื่อนสาวคอย
เหมาะนะ
ไอ้เจรุ่นน่ะเด้เพื่อนเขาได้น่ะกับเจน่ะหมู่เขาได้น่ะหมู่โรงเรียนนำกันได้น่ะ
เอ อ รุ่นด้วยล่ำบ่
เออ
เด้ก็หากันที่มือ
อันนี้รอบสอง
เมื่อกี้นี่เราเห็นเราเห็นบายบายเจ้า
เด้ อันนี้คือรอบสอง น้องบรรยากาศต้องให้ยางให้ไม่ได้สามรอบพี่น้อง
สามบัดนี้
สามบัดนี้
น่ะมันก็ ปะปัวแล้วโอ้ยเต็มที่
ให้งามเนาะกว่าเก่าบัดนี้ คนมีเงินเห็นจะได้กับบ่น่าเกลียดดอก
โอ้ย
ไปไป
นี่บรรยากาศพี่น้องรอบที่สามพี่น้องเอ้ย เสาเลยพี่น้องรอบที่สามพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้องนี่ นี่บรรยากาศตรงนั้นเป็นผาใหญ่พี่น้อง บรรยากาศ พระใหญ่กราบสวยๆลูก ระวังตกลงไปนะลูก มามาจิลาสิตกได้ลูกไปไปมันสูงนั่นน่ะเทียบกระตึกสามชั้นได้เลยได้เนี่ย อาลงไปนี่ ครบสามรอบแล้วลง พอหายเจ็บหายปวดเด้อปู่เอ้ย พึ่งบารมีอยู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ยนี่
เหลี่ยมมานี่
บรรยากาศพี่น้อง ไป นี่ บรรยากาศตอนรอบที่สามเลยพี่น้อง
บอกเมื่อน่ะเพียง
พี่เสื้อ
พี่เสื้อกูจะมาทื่นบัดสิบห้าพัน
บ่เชื่อมัน
โอ้โห
อันนี้แม่องดาก็ได้ย่างออกไปเด้อพี่น้องนี่
แม่ แม่มึงขึ้นนี่ผมดึกไงบ่
บรรยากาศเด้อพี่น้องกันย่างหลังย่างลงตัวนี้ กันย่างลงพี่น้อง เออไม้กระเท้าก็ลอกก่อน